สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้ทางช่องจะมาอัปเดตเรื่องราวอะไรนั้น เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะพูดถึงว่าใครจะกู้เงินฉุกเฉินของทางธนาคารออมสินบ้างคะ หรือใครหลายๆคนนะคะ ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ อาจจะมีความเข้าใจผิด อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ ว่าสามารถลงทะเบียนกู้เงินกันได้ทุกคน แล้วทางธนาคารจะอนุมัติทุกคนนะคะ คุณเองนะคะจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่า ตัวคุณนั้นมีภาระหนี้สินอะไรบ้างนะคะทำงานอยู่ในสถานะแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวทางช่องจะมาอธิบายให้ฟังกันชัดๆนะคะ เพราะหลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดขั้นตอนง่ายๆสำหรับใครที่อยากกู้เงินออมสิน เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับสินเชื่อฉุกเฉินของทางธนาคารออมสินนะคะ ทางธนาคารน่ะเขาจะมีเกณฑ์การพิจารณาให้กับผู้ที่กู้เงินอยู่แล้วเนาะ ส่วนตัวเรานะคะจะต้องรู้ตัวเราก่อนนะ เป็นขั้นพื้นฐานเลยนะ ก่อนที่จะไปลงทะเบียนน่ะ แล้วเราจะผ่านหรือไม่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ทุกที่สถาบันการเงินทุกที่นะคะ เขาจะเข้าไปดูเครดิตบูโรของคุณค่ะ เขาจะต้องไปเช็คว่าคุณมีหนี้เสียอะไรไหม การจ่ายเงิน การชำระเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าคุณมีสถานะหนี้เป็นปกตินะคะ อันนี้คุณก็ผ่านด่านข้อแรกของทางธนาคารแล้วล่ะค่ะ ไปดูเกณฑ์การพิจารณาข้อ 2 นะคะ คุณจะต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็เดือดร้อนจากสภาวะโควิดจริงๆนะ ส่วนใครที่อยู่ในระบบที่ยังจ่ายเงินเป็นมาตรา 33 เป็นลูกจ้างได้รับเงินเดือนนะคะ ถึงคุณลงทะเบียนไปนะคะ คุณก็จะไม่ได้รับการพิจารณานะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากการที่ประกอบอาชีพอิสระจริงๆค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ขั้นตอนการเตรียมเอกสารค่ะ ในวันที่ยื่นเอกสารนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมและครบถ้วนนะคะ เพื่อง่ายและไวต่อการพิจารณาค่ะ สำหรับใครนะคะที่ได้รับ SMS หน้าตาแบบนี้นะคะ ส่งไปที่มือถือให้เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็ไปยื่นที่ทางสาขาที่คุณได้ลงทะเบียนไว้นะคะ ตามวันและเวลาที่กำหนด หากใครไม่ไปตามวันและเวลาที่กำหนดนะคะ ทางธนาคารจะคิดว่าคุณสละสิทธิ์นะคะ แล้วเขาก็จะให้สิทธิ์ท่านต่อไปค่ะ สำหรับเอกสารที่ใช้ประกอบในการยื่นกู้เงินนะคะ มีอะไรบ้างนะ ก็จะมีบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ เอาไปด้วยนะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ รูปถ่ายที่ทำงานนะคะ ในกรณีที่ค้าขายนะคะ ค้าขายตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ถ่ายรูปหน้าร้านไปเลยค่ะ แล้วก็ปริ้นใส่กระดาษก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีแผนที่นะคะ จากบ้านไปที่ธนาคารออมสินค่ะ แล้วก็จะมีสมุดออมทรัพย์เผื่อเรียกของทางธนาคารออมสินนะคะ ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ใช้เล่มเก่าได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะ จะต้องเปิดใหม่ค่ะ ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับเอกสารนะ ขอให้ส่งให้ครบภายในวันเดียวนะคะ เพราะถ้าขาดเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ขาดทะเบียนบ้านไม่พร้อม ขาดบัตรประชาชน ก็จะต้องไปยื่นในวันถัดไปนะคะ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะต้องล่าช้าไปอีก การพิจารณาเงินกู้ก็จะต้องล่าช้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเอกสารให้ครบแล้วยื่นภายในวันเดียวเลยค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆในการพิจารณาเงินกู้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านการพิจารณาทุกๆคนเลยนะคะ จะได้นำเงินตัวนี้มาบรรเทาความเดือดร้อนนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรนะ ก็ขอให้เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนกันเลยทีเดียวนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ครั้งหน้าจะมาอัปเดตเรื่องราวอะไรนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ